สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่channel ของ Baifern นะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะคะ สี่ เดือนเต็มๆ วันนี้กลับมาทำคลิปอีกครั้งหนึ่งแล้ว วันนี้นะคะเฟิร์นจะพาเพื่อนๆไปทานร้านอาหารริมทางนะคะ ร้านนี้ก็แบบเด็ดดังมากๆในย่านนี้นะคะ ก็คือย่านราชพฤกษ์นะคะ เป็นร้านที่มีเมนูเด็ดก็คือไข่ข้นปู นี่ก็คือตามรีวิวมานะคะเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูเหมือนกันว่าร้านนี้จะเด็ดดวงแค่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวตามไปด้วยกันเลยค่ะ ถึงแล้วร้านต๋องริมทาง เนื่องจากช่วงนี้อยู่ในช่วงโควิดกำลังระบาดนะคะ เราก็เลยต้องใส่หน้ากากไว้ด้วยนะคะ ไข่ข้นเนื้อปูก้อนราดข้าว
แล้วก็เอาต้มพริกไทยกระเทียมเนื้อเปื่อยครับ
ร้านเขาก็อยู่ริมถนนเลยนะคะ อยู่ในซอยร้านปลาอยู่เย็นนะคะ ขับเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขับเข้ามาจอดปุ๊บก็ต้องมาวัดอุณหภูมิก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงโควิดกำลังระบาด เมื่อกี้เราก็สั่งไปทั้งหมด สี่ เมนูด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูเด็ดของเขานะคะ ที่เราสั่งไปเมื่อกี้ก็จะมีไข่ข้นเนื้อปูก้อน มาม่า ผัดพริกไข่ข้นหมูกรอบ แล้วก็จะมีอันนี้ต้มพริกไทยกระเทียมเนื้อเปื่อย จริงๆอยากกินกระดูกหมูด้วย กระดูกหมูก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แต่สรุปเราเอาเนื้อเปื่อยมานะ มาแล้วค่ะ เนื้อปูเป็นก้อนๆเลยนะคะทุกคน อ่ะ ให้เทียบกับมือก็จะประมาณนี้นะคะ ขนาดมาเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ด ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นมาม่าราดไข่ข้นหมูกรอบนะจ๊ะ โอ้ได้เยอะนะปริมาณ ดูดิ อืม ตัวมาม่านี่ถ้าเกิดไม่ปรุงเครื่องนะมันจะออกเลี่ยนๆหน่อยนะทุกคน ก็คือต้องปรุงเครื่องนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ ก็จะทำให้มีรสชาติยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวลองชิมแบบยังไม่มีน้ำจิ้มก่อนดีกว่า จะได้รู้ว่ามันแบบเป็นยังไง อืม นัวนัวยั่วยั่วๆจ้า อืม กลิ่น ดี ปูสดมาก ปูสดมากทุกคน แบบเป็นก้อนเน้นๆเลยนะคะ แล้วไข่ก็คือแบบว่า ไข่ไม่สุกไป ไม่ดิบไปกำลังดี คือคนที่แบบว่าไม่กินไข่ดิบก็กินได้นะคะ เมนูนี้ เดี๋ยวลองแบบราดน้ำจิ้มมา อืม กินกับน้ำจิ้มยิ่งดี อ่า อันนี้เป็นหมูกรอบไข่ข้นนะคะ ข้าวหมูกรอบไข่ข้น อืม ได้ยินเสียงไหม อืม หมูกรอบกรอบมาก เฟิร์นว่าส่วนที่เสริมให้ยิ่งอร่อยก็คือตัวไข่ข้นนะคะ ไข่ข้นเขาแบบมันกลมกล่อมมาก รสชาติโอเคมาก แล้วยิ่งแบบว่า กินกับอ่าน้ำจิ้มนะคะ มันก็ยิ่งทำให้มีรสอะ ทานกับข้าวก็ยิ่งฟินนะคะ คือแค่ไข่ก็ฟินแล้วอะแล้วปูคือสดมาก ยั่วๆนะคะ อันนี้ก็เป็นกระดูกหมูนะคะ
หอมมาก
คือกลิ่นแบบหอมมาก หอมกระเทียม มาลองชิมน้ำซุปกันนะคะ ต้องระวังมากเพราะว่ามันร้อน หวานกลมกล่อมมาก ข่าวว่าหมูโคตรดีนะคะ แฟนบอก หมูดีมาก กินกับน้ำจิ้มว่าปรุงแล้วอร่อยขึ้น ปรุงแล้วโอเคขึ้นเยอะเลย อืม ต้องปรุงนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ของแฟนเฟิร์นที่มันเป็นหมูกรอบใช่ไหม แล้วน้ำจะสีออกแดงๆ คือเมื่อกี้เขาเรียกว่าโบ โบก็คือเขาใส่น้ำพริกเผานะคะ น้ำพริกเผาก็เลยทำให้มันมีสีแดงแล้วเอ่อรสชาติมันจะออกเค็มๆกว่าข้าวราดไข่ข้นปูปกตินะคะ ใครที่แบบชอบแบบเค็มๆเผ็ดๆหน่อยก็เออสั่งเป็นโบได้นะคะ ใครที่ชอบทานไข่ข้นนะคะก็น่าจะถูกใจเลยแหละร้านต๋องริมทางนะคะเพราะว่ารสชาติเนี่ยเยี่ยมเลย แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบรสชาติแบบมันๆเลี่ยนๆนะคะ ก็อาจจะแบบสั่งเมนูอื่นแทนได้เหมือนกันนะ ก็ลองแวะมากันนะคะร้านต๋องริมทางค่ะ ที่มองหาอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นพวกไทรเกาหลีนะคะ เพราะว่าทำเป็นรั้วลวดหนามก็จะให้มันแบบว่า อยู่ข้างๆกัน หรือว่าจะเป็นพวกไม้เลื้อยให้มันเกาะเลื้อยตามไป ก็นี่นะคะ เป็นไทรเกาหลีนะคะเฟิร์นว่าจะวางที่ริมรั้วนะ ร้านเขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ มาไม้การ์เด้นตลาดขายส่งไม้ยักษ์นะคะ นี่เห็นไหมมีรูปไม้อยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือต้นที่เฟิร์นบอกว่ามันจะสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีเอ็ม เท่าเฟิร์นนะคะ <laughs> ไม่จริงอ่ะ มันจะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีเอ็ม ได้ไงดูมันสูงกว่าเราไปตั้งเยอะ <laughs> มันน่าจะสูงเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีเอ็ม นะคะ แต่ว่าไซเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สั่งเยอะไปส่งฟรีนะคะ แล้วก็มีค่าบริการปลูกต้นละ สามสิบ บาทนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็แวะมาแถวนี้ได้ นี่เราหาในเน็ตต่อนะ คือหนึ่งในเน็ตมันถูกกว่า เราอาจจะได้สั่งในเน็ตนะคะ แทม ในที่สุดเราก็ได้ต้นไทรมาแล้วนะคะ สรุปแล้วก็หามาจากในเน็ตนะคะ ก็คือ สองร้อยห้าสิบ ต้นก็มีความปลูกชิดๆกันอย่างนี้ อย่างนี้ ความสูงมันก็แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ มันถ้าเทียบกับอันนั้นนะ อันนั้นสูงกว่านะ แต่ว่าราคาก็สูงกว่านะคะ เพราะว่าต้นเนี้ยมันแค่ เจ็ดสิบ เอง อย่างต้นนั้นน่ะมัน หนึ่งร้อยห้าสิบ เออ แต่อันนี้รวมปลูกก็เฉลี่ยประมาณต้นละ เก้าสิบ กว่าบาทนะคะ เก้าสิบห้า ประมาณนั้น โดยรวมก็โอเคนะคะ เพราะว่าไทรพวกนี้มันโตไวอยู่ เออ บางคนก็อาจสงสัยว่าทำไมต้องเป็นไทรเกาหลี ก็คือถ้าเกิดทำรั้วล้อมหมดเนี่ย มันจะใช้งบแบบสูงมากๆนะคะ เราก็เลยใช้เป็นรั้วลวดหนามแทน แล้วก็ปลูกไทรเกาหลีบังเอานะคะ ก็เซฟงบไปเยอะเลย เพราะว่ากว่าจะทำรั้วข้างหน้าตรงนี้ รั้วข้างหน้าตรงนี้ก็หมดเป็นแสนเหมือนกัน แล้วไหนจะโรงเรือนที่สร้างใหม่อีก ช่วงนี้ก็คือลงทุนเยอะมา กเวอร์อีรั้วลวดหนามเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเออประมาณหมื่นหมื่นหน่อยๆนะคะ ตัวไทรเกาหลีเนี่ยนะคะมันก็จะช่วยปิดบังความชั่วร้ายของรั้วลวดหนามได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแป๊บๆเดี๋ยวมันก็จะโตขึ้นมาบนนี่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะตัดให้เป็นทรงเหมือน inspiration ของเราเลยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็ สองหมื่นห้าพัน นะคะทุกคน ถือว่าไม่ไม่แพงเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันเฉลี่ยต้นละแค่ เจ็ดสิบ บาท แล้วก็มีค่าปลูกเขาปลูกให้หมดเลยนะคะ ปลูกก็ต้นละ ยี่สิบห้า นะคะ แล้วก็จะมีค่าส่งอีกค่า สองร้อยห้าสิบ นะคะ เพราะว่าเขาอยู่แถวนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่ อันนี้ส่วนโซนด้านนอกเนี่ยมันเป็นที่ของคนอื่น ตรงนี้เราก็ช่างมันนะคะ <laughs> มันก็จะเห็นข้างนอกเป็นลวดหนามนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เพราะว่ามันมันก็แค่ของเราก็แค่ตรงนู้นนะคะ เราก็จะลงแค่ฝั่งเดียวนะคะ เพราะว่าฝั่งนี้มันจะมีโรงเรือน โรงเรือนขึ้นมาบังตรงนี้หมดเลย ก็ได้ทำระบบรางน้ำหยดนะคะ